วันนี้จะพามาดูบ้านรีโนเวทใหม่ย่านรังสิตธัญบุรีกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นอยู่ในโครงการพรพิมานคลอง 5 รังสิตนะคะ ซึ่งการเข้าออกโครงการสามารถเข้าได้ทั้งหน้าโครงการและด้านหลังโครงการนะคะ ทางเข้าจากหน้าโครงการหมู่บ้านนะคะ ฝั่งถนนรังสิตนครนายก หมู่บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตนะคะ วิ่งข้ามสะพานข้ามคลองมาก็จะเจอถนนเลียบคลอง แล้วก็จะเจอหมู่บ้านพรพิมานนะคะ วิ่งเข้าไปตัวบ้านก็จะอยู่ท้ายซอยหมู่บ้านค่ะ หรือถ้าจะวิ่งจากเส้นเลียบมอเตอร์เวย์จากลำลูกกานะคะ วิ่งตรงไปจนถึงคลอง 5 ก็จะเจอหมู่บ้านพรพิมานอยู่ขวามือนะคะ ถ้าเข้าทางหลังโครงการเนี่ยก็ไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงตัวบ้านเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทำเลอยู่เส้นรังสิตนครนายกนะคะ
อยู่ติดเลียบทางด่วนเลย
อยู่ตรงคลอง 5นะคะ
มอเตอร์เวย์
ก็คือสามารถวิ่งมาเนี่ยวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์เส้นมอเตอร์เวย์มาเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยไม่ลึกเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยเงียบสงบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก่อนอื่นบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
พื้นที่ทั้งหมดนะคะตอนนี้ 20 ตารางวาค่ะ แล้วก็เข้ามาจากตัวโครงการนะคะก็เข้ามาไม่ลึกค่ะประมาณสักไม่ถึงกิโลค่ะประมาณสัก200-300 เมตรเอง
ค่ะเข้ามาไม่ลึกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน
3 ห้องนอน 2ห้องนำ
2 ห้อง้น้ำนะคะ
แล้วก็รีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยเป็นสไตล์ใหม่เลยค่ะไม่เป็นทาวน์เฮาส์แบบเก่าแล้วค่ะโดยรวมไปถึงหน้าต่างด้วยค่ะ
ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็ใหม่นะคะแล้วก็ในครัวนะคะ
ใหม่
ก็ built-in ใหม่หมดเลย เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหน้ากว้าง 5 เมตรนะคะ ภายในบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คัน แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ หน้าบ้านก็จอดได้อีก 1 คันค่ะ พื้นกระเบื้องหน้าบ้านปูใหม่ให้หมดเลยนะคะ ถังน้ำปั๊มน้ำก็เปลี่ยนใหม่ให้อย่างดีเลยค่ะ
นี้นะคะเราอยู่ภายในบ้านแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะรีโนเวทใหม่หมดเลยค่ะ เป็นสไตล์ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ข้างบนค่ะเป็นดาวไลท์ค่ะ โปร่งโล่งสบาย อากาศถ่ายเทดีมาก
พื้นบ้านปูด้วยพื้นแกรนิโตทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามาในครัวตรงนี้จะเป็นครัวปิดนะคะ ก็จะมีประตูสไลด์กระจกปิดนะคะ เพื่อไม่ให้ควันออกไปด้านนอก ในครัวออกแบบให้ฝ้าเพดานสูงนะคะ ทำให้รู้สึกโปร่งและมีไฟดาวไลท์ และหลังคาก็โปร่งแสงช่วยเพิ่มความสว่างให้ครัวนะคะ และมีติดพัดลมให้ด้วยนะคะ ตรงผนังและมีพัดลมระบายอากาศด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับซักล้างก็จะต่อท่อก๊อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก่อด้วยอิฐมอญทั้งหลังเลยนะคะทำให้โครงสร้างบ้านเนี่ยแข็งแรงบวกกับเจ้าของบ้านรีโนเวทตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นผนังแบบนี้เลยแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ตอนนี้ตรงบันไดเนี่ยก็จะเป็นบันไดไม้นะคะ ก็ทาแบบใหม่ หมดเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบน นะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องด้านหน้ากันก่อนนะคะข้างบนจะมี3ห้องนอนนะคะอันนี้จะเป็นห้องด้านหน้า ห้องด้านหน้าเนี่ยก็คือเจ้าของตั้งแต่ซื้อเลยเนี่ยก็จะ จริงๆตรงนี้จะเป็นช่วงของระเบียงด้านนอกนะคะแต่ว่าตรงนี้เจ้าของเขาเพิ่มพื้นที่ก็คือทุบตรงระเบียงนะคะแล้วต่อเติมออกมาตรงนี้นะคะ ทำให้แบบพื้นที่ห้องนี้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนบานหน้าต่างใหม่นะคะเป็นบานเลื่อนแล้วก็มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะอันนี้ทางเจ้าของเขาก็จะมีติดตัว กันนก ไล่นกนะคะเพราะว่านกเนี่ยจะชอบมาเกาะแล้วมาขี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้สกปรกตรงนี้ก็จะเจ้าของเขาจะมาติดให้นะคะ กันนกทั้งด้านล่างแล้วก็ตรงขอบหน้าต่างด้านบนนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้จะไม่มีขี้นกเลยนะคะสะอาดมากเลย
ต่อไปมาดูห้องนอนที่2กันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กหน่อยนะคะ ก็เป็นห้องลูกก็ได้หรือว่าจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ ห้องน้ำชั้นบนสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีผนังเต็มแบบนี้เลยค่ะ มาดูห้องนอนที่3กันนะคะ เป็นห้องนอนข้างหลัง ขนาดห้องจะเล็กกว่าด้านหน้านิดนึงนะคะ ก็จะมีแอร์ผ้าม่านให้ แต่ว่าเตียงจะไม่ได้ให้นะคะ ก็ฝ้าเพดานติดไฟดาวไลท์ทุกห้องเลย บ้านหลังนี้เดิมเจ้าของตั้งใจซื้อจะอยู่เองนะคะ ก็เลยตกแต่งทาสีตามความชอบของคุณแม่ และเลือกวัสดุการตกแต่งรีโนเวททุกอย่างเกรดดีคุณภาพทุกอย่างเลยนะคะ แต่เนื่องจากลูกๆเนี่ยทำงานในเมืองก็เลยไม่สะดวกที่จะมาพักบ้านหลังนี้ ก็เลยตัดสินใจขาย ใครที่ได้บ้านหลังนี้รับรองว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าไปดูข้างในแล้วเยี่ยมชมแล้ว
บ้านก็ค่อนข้างแบบโล่งโปร่งสบายเลยนะคะ แล้วก็
อากาศถ่ายเทดีมาก
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถนัดหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่านัดเข้ามา
ได้เลย
ดูบ้านได้นะคะทำเลนี้เดินทางสะดวกสบายนะคะ
จ้ะ
ไม่ไกลจากถนนใหญ่เลยนะคะ ก็สนใจติดต่อเข้ามานะคะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ราคานี้นะคะ ราคาบ้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคา 1.9 ล้านเท่านั้นค่ะ
1,900,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาพูดคุยหรือว่า ต่อรองได้นะคะ อันนี้แอบบอก ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันซับหน้าคลิปนี้ค่ะ